หลายคนมีปัญหาตรงนี้ไหมไม่มีความรู้ด้านภาษาหรือคอมพิวเตอร์เลยมีไหมครับมีไหมครับ มีไหมมีไหมมีคนถามไหมครับเอ้ยไม่มีภาษาเลยไม่มีคอมพิวเตอร์เลยไอเนี่ยไม่ต้องยกมือครับอาร์ตรายได้ กี่เท่าไหร่แล้วท่าน100 กว่า100 เหรียญแล้วไม่ใช่เหรอท่าน แหมบอกไม่มีภาษายกมือมาทำเคียกอะไรเนาะ คืออย่างที่บอกครับหลายๆคนไม่มีความรู้เรื่องภาษาไม่มีคอมพิวเตอร์เลยครับแต่ทำธุรกิจได้ นะครับเอาง่ายๆด้านซ้ายมือครับ นี่ก็เด็กหัวเกรียนอีกแล้วผมเจอบ่อยไงครับน้องคนนี้เจอบ่อยนะครับภาษาอังกฤษ โอ้โห สุโคยมากครับเอาจริงๆ I am วรพงษ์ได้นี่ก็โคตรเทพแล้วครับพูดตามตรง นะครับส่วนคนขวามือนะครับไม่รู้ว่าคนจะรู้จักหรือเปล่า ในที่นี้มีใคร รู้จัก บริษัทเฮอร์บาไลฟ์บ้างครับรู้จักไหมที่ขายอาหารเสริม มีคนยกมือรู้จักนะครับผมทีนี้คำถามคือผมพูดถึงเฮอร์บาไลฟ์ทำไมเนี่ยครับ น้องขวามือเนี่ยเคยทำเฮอร์บาไลฟ์มาก่อนดูหน้าตา นะครับเคยทำเฮอร์บาไลฟ์มาก่อนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ work ว่ะเรามาทำ GDI ไอ้น้องคนนี้แหละเป็นคนที่ปฏิวัติความคิดในการทำธุรกิจ GDI ให้ผม น้องคนนี้รู้สึกว่าโอ้โหผมฟังแล้วผมตบเข่าเลย อะไรวะอะไรวะอะไรคือน้องคนนี้ ไม่ได้ทำ GDI ตลอดเวลาครับ อีก2 อาทิตย์ไปเที่ยวกับแฟนมันค่อยทำโบนัส โอ้โห มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ พระเจ้าน้องคนนี้เป็นคนที่อีก2 อาทิตย์อะโอเคเดี๋ยวหนิงไปเที่ยวกันนะนัดเจอกัน2 อาทิตย์อ่ะฉันมานั่งทำแล้วตึ๊ดๆอาทิตย์เดียวได้โบนัสละ100 เหรียญ200 เหรียญทำนะครับ เนี่ยน้องคนเนี้ย เทพครับผมแต่คำถามคือไม่มีความภาษานี้อ่อนมากอ่อนมากเคยมีครั้งหนึ่งครับน้องคนนี้เนี่ยไปดำเนินการไม่รู้ผิดขั้นตอนยังไงเหมือนกับไป login ให้ downline หรืออะไรเช็คให้นี่แหละแล้ว GDI เนี่ยพอดีเป็นช่วงทำโบนัสผมบอกแล้วว่าช่วงทำโบนัสเนี่ยเหมือนผู้หญิงครับ7 วันอันตรายครับคุณอย่ายุ่งอย่าเข้าไปใกล้ นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงประจำเดือนเริ่มมาคุณถอยห่างๆนะครับเพื่อ save ตัวคุณเองในชีวิตของคุณนะครับ น้องคนเนี้ย ก็อาจจะแบบแหมเผลอเข้าไป sign up เข้าไป login account ของ downline นิดนึงอะไรอย่างงี้ GDI ก็เลยเช็คว่าอ้าว เฮ้ยแม่ง co กันหรือเปล่าเนี่ยโกงหรือเปล่า ไปเอาคนอื่นมาสมัครหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ GDI ก็เลยแบนครับ suspend น้องคนนี้ก็โทรมาเฮ้ยพี่โทรเคลียร์ กับลีโอให้หน่อยลีโอคือฝ่ายsuspend ฝ่ายแบนของ GDI นะครับพี่โทรเคลียร์ให้หน่อยดิกับลีโอเลยเอ้ยไม่ได้ว่ะวันนี้พี่เพิ่งเคลียร์ไปเองพี่เพิ่งเคลียร์ไปประมาณ2รายเองเดี๋ยวลีโอจำเสียงพี่ได้ซวยอีกเพราะว่าในการโทรคุย GDI เนี่ยจะให้คนที่เป็นเจ้าของ account โทรคุยเท่านั้นนึกออกไหมครับ พอเขาถามคำถามมาผมไม่ใช่เจ้าของผมตอบไม่ได้ไง ก็จบ น้องคนนี้ก็โทรไปเลยครับ คุยกับ GDI นะครับเออฮัลโหลลีโอพอลีโอพูดมาคำหนึ่งทุกคนอยู่ในสายรอฟังกันหมดครับ เพราะว่ามันออนไลน์ให้ผมฟังไง แล้วผมจะพิมพ์ภาษาอังกฤษให้มันพูดว่าพูดว่าอะไร ใช่ไหมครับ โอเคลีโอก็ถามว่าwhat's your GDI username มันก็สะกดไปเลยครับ ผมจำไม่ได้ username อะไร มันก็สะกดไปไม่ถูก จนมีคำนึงครับ มันไปสะกดตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณชื่อว่า Rich นะครับ R คุณก็บอกว่า R R rice ที่แปลว่าข้าวหรือว่า R lobby อะไรอย่างนี้นะครับ I ก็ ice นะครับ แล้วก็ C ก็ cat นะครับ พอตัว H แม่งบอกว่า H Herbalife ครับ ไอ้น้องคนนี้แม่งบอก H Herbalife โอ้โห พนักงานแม่งงงครับ ไอ้พวกผมที่อยู่ใน Camfrog นี่ฮากันกลิ้งครับ H Herbalife แล้วเขาถามว่า again please H Herbalife แล้วก็ถามว่า อะไรอ่ะ บอกว่าประมาณว่า pardon อีกครั้งหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างงี้แม่งย้ำ H Herbalife สามครั้งด้วยความมั่นใจครับว่า มันคือศัพท์กลางที่ทุกคนในโลกต้องรู้จัก นี่คือความจะบอกว่าเกรียนก็ไม่ได้นะครับ แต่นี่คือความเทพของน้องเขาครับ แล้วผมก็ยังจำได้ถึงทุกวันนี้ครับ คุณสามีก็อยู่ในเหตุการณ์ โอ้โห วันนั้นเป็นอะไรที่แบบ เนี่ย เก่งภาษาหรือเปล่า <laughs> H Herbalife ไปบอก GDI มาได้นะครับ ดีมันไม่บอกตัว AMW ผมก็จะหาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือการจะบอกว่าคุณไม่ต้องเก่งภาษาเลย ไม่ต้องเก่งคอมเลย H Herbalife มันยังได้เลย มันยังทำโบนัสได้เลย